เฮ้ย ทุกคน ดูหัวแม่ เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะทุกคน
วัวหาย
น้องโอวัลตินหรือว่าน้องวัวนะคะ หายนะคะทุกคน คือตอนเนี้ยเกือบจะหกโมงละเว้ยแม่นัด stream ด้วยนะทุกคนวันนี้วันที่สิบห้านะที่แม่ที่แม่นัด stream ไว้ตอนหกโมงเย็นนะคะ ถ้าใครเห็นคลิปนี้นะ stream ช้าเพราะนี่เลยนะคะทุกคน คือเห็นไหมปกติตอนเย็นอะเราก็จะปล่อยหมาน้อยมาวิ่งเล่นหน้าบ้าน เหมือนที่เคย stream ให้ดูเนาะแล้วปรากฏว่า หายไปตัวหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มีกี่ตัว
อันนี้มีสามตัว
อันนู้นอันนู้นอะไรอันนู้นอันนู้นกาแฟ
กาแฟอันนี้โกโก้
ตัวนู้นกาแฟ
ไมโลไมโลด้วย
โกโก้ตามแม่โกโก้ตามแม่อันนี้โกโก้นะทุกคนโกโก้วิ่งตามแม่
ไมโลอยู่นู่นไมโลอยู่นู่น
อันนี้โกโก้ กาแฟกับโกโก้นะทุกคนสองตัวแล้วก็เมื่อกี้เห็นไมโลอยู่ตรงนู้นอ่ะเดี๋ยวแม่พาไปดูมีสามตัวนะ โอวัลตินหายนะทุกคน นี่นี่นี่ไมโลอยู่นี่มันนอนอยู่ตรงนี้สงสัยเย็นไมโลลูกออกมาหนูไปนอนทำไมตรงนั้นมันชื้น
พี่หนูอยู่ไหนลูก
เดี๋ยวก็เป็นเชื้อราอีกอ่ะ มาน้องหนูเอาน้องออกมาลูกเดี๋ยวไปตามหาโอวัลตินกันค่ะ เอาเอาสองตัวนี้กัดกันลูกเอาไมโลออกมา น้องกัดกันทำไมลูก ทะเลาะกันแล้วนะลูก
อย่า
ดูโอ้โหดู ตัวแค่นี้ทะเลาะกันนะห้ามทะเลาะกันห้ามทะเลาะกันห้ามทะเลาะกันไอ้ดื้อของแม่
คุณแม่มาห้ามแล้ว
ฮะไอ้ดื้อของแม่เนี่ยฮะ
ใส่ไหมเล่นกับโปเต้
ไป <laughs> น้องวัวน้องวัวหายมาดูหน้าแม่ทุกคนดูหัวหัวฟู คือทำงานอยู่นะทุกคนแล้วแบบให้ดีไซน์มาเก็บน้องหมาเข้ากรงเพราะว่าจะไป stream แล้วใช่ไหมแล้วดีไซน์บอกว่าน้องวัวหายแม่น้องวัวหาย แม่ก็เลยรีบออกมาเลยนะ
น้องวัว
มีไหมลูกเจอยัง
น้องวัว
เอาแล้วออกไปข้างนอกหรือเปล่าเนี่ย
มันอ้วนนะแม่มันออกไปได้เหรอประตูมันเล็กนะ
ไปดูประตูก่อนไปไปดูตรงรูประตูก่อน เอาสองตัวนั้นก็ทะเลาะกันอีกละโอ้ยดูมัน อะ เฮ้ยทะเลาะกันทำไมสายไหมเจอน้องวัวไหม ทะเลาะกันทำไมสองตัวเนี้ย อ๋อจะกินนมมั้ง ชอบทะเลาะกันนะคู่ปรับกันเจอไหมลูกน้องวัวเจอยังเออดูในสวนดอกไม้ดิ ฮะมีปะ ไม่มี อ้าวงานเข้า งานเข้า หรือว่าไปหลังบ้านไปดูไหมหรือว่าอาจจะไปหลังบ้าน
มันโดนไกลขนาดนั้นเลยเหรอแม่มัน
เฮ้ย
นี่
หรือว่าจะไปหลังบ้าน เฮ้ย
<laughs> ดีไซน์เดี๋ยวเดี๋ยวเขาหันกล้องทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราเห็นอะไรบางอย่าง
เราเห็นอะไรบางอย่างจังหวะที่คุยกันนี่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 
อะไรคะ
นี่ใคร ใครอยู่ตรงนั้นคะเห็นไหมคะ
น้องวั
เห็นใครอยู่ตรงนั้นไหมคะ
น้องวัว
ตื่นตื่นโอ้โห โอ้ลูกไปนอนอยู่ทำไมตรงนั้นออกมา ดูดู โอ้โห แล้วเดี๋ยวก็เป็นเชื้อราอีกอ่ะฮะชื้นอ่ะ
ออกมา
<laughs> โอ้ยเขียมเขียมที่อยู่กันแท้นอเขียมเมื่อกี้ก็ไมโลอ้าวทำไมเมื่อกี้เรามองไม่เห็นนะลูก เออไหนแม่ลองดูดิเอออ๋อเมื่อกี้เราอยู่ตรงนี้ยังมองไม่เห็นนะทุกคนเมื่อกี้ไมโลนอนตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไม่เห็นน้องวัวนะทุกคนนู่น <laughs> เจอแล้วทุกคนโอ้โห แค่คิดว่าหายไปไหนเชื้อไม่ทิ้งแถวจริงๆ ตอนปาร์ตี้เด็กๆก็หายนะทุกคนตามหากันให้วุ่น น้องวัวหายอีกแล้วไหนดูซิดูหน้า <laughs> ดูหน้า น้องมึนดีไซน์น้องมึน น้องทำหน้ามึนเพราะว่าอะไรรู้ไหม ลูกน้องทำหน้ามึนเพราะว่าอะไรรู้ไหม น้องมึนเพราะว่า
เพิ่งตื่น
<laughs> เมื่อกี้หลับอยู่ไงใช่ไหมแล้วเราไปปลุกมึนเลยนะทุกคนทำหน้ามึนเลยไมโลทำอะไรลูกไมโลจะให้พี่อุ้มบ้างอะคะ ไมโลจะให้พี่อุ้มบ้างอะคะนี่มาดูหน้าน้องมึนน้องน้องมึนน่ะลูก น้องไปนอนอยู่ทำไมตรงนั้นนะลูกมันเย็นนะลูก
ดูฟันทุกคนดูฟันน้อง
<laughs> ไหนคะ มันเย็นแต่น้องจะไปนอนตรงนั้นไม่ได้นะลูกหึ เดี๋ยวผิวน้องก็จะเป็นเชื้อราอีกอะฮะ มันชื้นนะลูกมันเปียกอะค่ะ อย่าไปแกล้งน้อง <laughs> อือหือ <laughs> หอมแก้มพี่ อืมเลียจุ๊บจุ๊บเลย <laughs> จุ๊บก่อน <laughs> หงายท้อง <laughs> โอเคไปเจอแล้วทุกคนนี่ไปแม่ต้องไป stream ตอบคำถามพี่ๆเขารู้ไหม คิว แอนด์ เอ เนี่ยนัดเขาไว้เนี่ยรู้ไหม อ่ะโอเคบ๊ายบายทุกคนก่อนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย สายไหมบ๊ายบายสายไหม